สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูจารุณีจันยอแสงนะคะ คุณครูตุ๊กนะคะ คุณครูตุ๊กเป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลสองนะคะ ค่ะในช่วงนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะ เด็กๆก็ยังไม่สามารถมาเรียนรู้ที่โรงเรียนได้นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูตุ๊กมีหน่วยการเรียนรู้มาฝากนะคะ ชื่อหน่วยว่าร่างกายของฉัน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ว่าร่างกายของเด็กมีอะไรบ้าง เราไปฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงนะคะ แล้วก็ทำท่าไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
เอาละค่ะ เด็กๆจับตามทันไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันว่า ร่างกายของเด็กๆเนี่ยมีอวัยวะอะไรกันบ้างนะคะ เด็กๆดูภาพแล้วออกเสียงตามคุณครูตุ๊กเลยนะคะ ภาพแรก ศีรษะ head ตา eye หู ear จมูก nose ปาก mouth แขน arm มือ hand ขา leg หัวเข่า knee เท้า foot ค่ะ และนี่นะคะก็คืออวัยวะต่างๆในร่างกายของเด็กๆนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราแล้วนะคะ เราก็ช่วงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ สถานการณ์โควิด ให้เด็กๆ เว้นระยะห่าง ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าเด็กๆต้องออกนอกบ้าน อย่าลืมนะคะ ใส่แมสทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันตนเอง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ